บางบัวทองมูลนิธิ ร่วมกับเถานังคณะกรรมการจัดงานงิ้วซิโก และประเพณีมหาทาน งานทิ้งกระจาด ประจำปี 2568 ขอเรียนเชิญคณะศิษยานุศิษย์ลูกหลาน และท่านที่เคารพนับถือเลื่อมใสศรัทธา ในบารมีเจ้าพ่อจุ้ยเจ้าแม่ทองคำแห่งศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์ตลาดบางบัวทอง ที่อยู่คู่กับพี่น้องชาวบางบัวทองมานานกว่า100 ปี เข้ากราบสักการะบูชาขอพร ปึงเทากงมาทวยเทพเทวา เทวดาฟ้าดิน และได้มีส่วนร่วมในการสักการะบูชา สืบสานประเพณีอันดีงาม โดยการร่วมบริจาคเงินข้าวสาร อาหารแห้ง เป็นมหาทานเพื่อบริจาคในการทิ้งกระจาดเพื่ออุทิศบุญกุศล ให้แก่ดวงวิญญาณสรรพสัตว์ทั้งหลาย และดวงวิญญาณไร้ญาติ ในประเพณีมหาทานงานทิ้งกระจาดประจำปี 2568 นี้ เทศกาลงานงิ้วซิโก จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 28 สิงหาคม ถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2568 ณ ศาลเจ้าพ่อจุ้ย ตลาดบางบัวทอง ในการจัดงานในครั้งนี้ คณะกรรมการจะจัดให้มีการแสดงประกรณ์จีน หรืองิ้ว คณะเซ็งงวยเตียเกียท้วง จะแสดงเวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไป รายนามเท่านังคณะกรรมการจัดเทศกาลงานงิ้วซิโกประจำปี 2568 ประกอบด้วย คุณวรชัยธำรงวราภรณ์ คุณปราณีโอจริยาพิทักษ์ คุณธงชัยขัตตินานนท์ แพทย์หญิงสร้อยสะอางพิกุลสด ศาสตราจารย์เกียรติคุณประดิษฐ์พงษ์ทองคำ คุณเจ๋งเอี่ยมแซ่เสี่ยว คุณธีรพันธ์วีระดุษฎีนนท์ และคุณพันศักดิ์พงษ์ปิยนนท์สำหรับประเพณีมหาทานการทิ้งกระจาด เพื่ออุทิศบุญกุศลแด่ดวงวิญญาณไร้ญาติ และดวงวิญญาณสรรพสัตว์ทั้งหลาย บางบัวทองมูลนิธิจะประกอบพิธีเป็น2 ครั้งดังนี้ ครั้งที่ 1 ณ ศาลเจ้าพ่อจุ้ยตลาดบางบัวทอง ในวันเสาร์ที่ 30 สิงหาคม 2568 จะเริ่มพิธีตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป ครั้งที่ 2 ณ สุสานบางบัวทองมูลนิธิ ในวันพฤหัสบดีที่ 18 กันยายน 2568 เริ่มพิธีตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป ในโอกาสนี้ บางบัวทองมูลนิธิขอขอบคุณและขออนุโมทนาบุญกับเท่านั้นคณะกรรมการจัดเทศกาลงานงิ้วซิโกประจำปี 2568 และทุกท่านที่ได้มีส่วนร่วมในการบริจาคเงิน ข้าวสารอาหารแห้ง เป็นมหาทานในประเพณีมหาทานทิ้งกระจาดปีนี้ ขออำนาจบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บารมีเจ้าพ่อจุ้ยเจ้าแม่ทองคำประจำศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์ตลาดบางบัวทองทวยเทพเทวา เทวดาฟ้าดิน จงช่วยปกปักรักษาคุ้มครอง ให้คณะศิษยานุศิษย์ลูกหลานปึงทองกงมา และผู้มีความเลื่อมใสศรัทธาในเจ้าพ่อจุ้ยเจ้าแม่ทองคำ จงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีเงิน มีงาน มีบ้าน มีรถ มีเกียรติ มียศ ร่มเย็นเป็นสุข มั่งมีศรีสุข ธุรกิจการร้านค้าเจริญรุ่งเรือง ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงเฮง รวยรวย ด้วยเทอญ